ก็ไม่ได้กินเลย ขึ้นบ้านเลย เจริญมาพอดีเจริญก็ขึ้นบ้านเลยก็ได้กิน
มันต้องรอเขาทำกระจก
ใช่ช่างทำ
ว่าสิมาเห็นแต่งวดก่อนสิเปลี่ยนงวดก่อนก็บ่ได้เปลี่ยน
อืม
นู่นนี่นั่นเลย
แม่ เอฟ ซี เจ้าเขาจะฆ่ากันตายเถียงกัน
อืม
เรื่องความรู้เรื่องสาวน้อยพากันรู้มากอันนี้ก็รู้
อืม อืม
อีกคนนึงก็รู้แต่อีกคนนึงอ่ะห้ามห้ามพูดเยอะเลยไอ้นั่นน่ะรู้เยอะทีนี้
อืม อืม
ติดตามทุกวัน
อืม
ดูติดตามมา
อืม
เอฟ ซี ก็รับบ่
เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยเนี่ย
รับรับบ่ไหวบ่ไหว
อืม
ว่าให้แกงเห็ดเพาะ
เนาะ
อันเออ แอล อี ดี เอาเห็ดเพาะไปให้สามกล่องก็เลยแกง
อืม
แกงแซ่บแซ่บ
แซ่บเราเห็ดพอเนาะ
นางบอกว่าเดี๋ยวทีหลังเสี่ยวมาให้แม่แกงแม่แกงแซ่บ ทำอร่อย ใส่ผักชะอมด้วย
อืมแม่น
ใส่น้ำยานาง
แนวทางเนาะ
เอา
ใส่น้ำยานาง
เวลาแกงไปแกงที่ไหนเนี่ย
แล้ว เขาก็มีเตาไฟฟ้าอยู่ไหมกับครัว
ข้างหลังครัว
บอก
ยายนุ้ยเนี่ย
อ๋อของไม่ใช่
มีครัวหลัง
ถ้าไม่
แหลมบอก
ก็มีอยู่
ทำครัวยายนุ้ยก็ไปทำแล้วก็เอาหม้อหม้อไฟฟ้าเนี่ยไปตั้ง
ครับ
ท้ายรถตู้ข่อยแล้วก็เสียบปลั๊กโลดเสียบแล้วก็แกงข้าวเดียวอย่างนี้อย่าง
อ๋อ ว่ะ
ข้าวเดียวก็ได้กิน
อืม
เหมือนที่เราเคยไปทำหมูจุ่มกิน
เออมันไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละ เมื่อวานก็แกงหม้อกระทะไฟฟ้าน่ะ
ครับ
กระทะหมูจุ่ม
เป็นเสียบแกงเห็ดพอ
อร่อย เอามาคู่กัน
โอ้ยตาโป้งมาก
ไม่ต้องเอาแล้ว
แกง ผู้ใดก็อยากเนาะหอมห่วยๆแกงแล้วมันก็หอมห่วยๆผู้ใดก็อยากเลย
มีแล้วบอกนะ หอมน้ำปลาแดก
เปลือกก็เยอะเนาะ
ปลาแดกแซ่บปากแดงเหรอ
เปลือกเยอะดอกเอ้ยเนื้อน้อย อืมได้แค่เนี้ย
ทำได้ก็กินโลดกินโลดมึงเจ้า กินน้ำกันกินเลย กินเลย เนี่ยกินเลย
เอฟ ซี เจ้าหาแต่ของมีให้กิน
ไอ้พาขายไปเนี่ยมึงคิดว่ามันจะขายได้ไหม
<laughs> แบบนี้ได้
ไม่ได้นั่งดูเหมือนพี่นาฏแล้วกันนะ
อืม
พี่นาฏนั่งพิจารณาอยู่เลย
มันขายได้ซ้ำนี่ก็ถือว่ามันดีแล้วตัว ข่อยอิ่มแล้วเด้อ ข่อยกินข้าวได้ซ้ำนี่แหละ
ไม่ไม่เราทิชชู่ให้ก่อน
เดี๋ยวสู้ๆมาให้แม่
ครับ
นี่หาหลอด
เปิดไฟให้ข่อยเนี่ย เปิดไฟแน่น เออนั่นไหม
เอาละ
ไม่เห็นหู อืม
โอ้ยเอาสะเบิดสะหางเลย
โอ้แจ้ง แจ้งโคโลเลยทีนี้
อดสว่าแม่
อืมว่างั้นโอ้กินข้าวแล้วแต่มาเปิดไฟ
ข่อยบ่มักอยู่
เออเนาะ
ข่อยบ่มักอยู่ในความมืดแหม เอาไหมอยู่
เราแจ้งสว่าง
ไอ้คนซาคนเฒ่า
นี่เอาไหมอยู่เอาไหม เออน้ำมูกย่อยแล้วข่อย เผ็ด เผ็ดแต่ไม่นัวสี
ปลาแดก
เออมันเป็นพ่อปลาร้าเนาะ
เวลาวันนี้เรากลับไปครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยโอเคจ้าเพราะว่าใส่ใส่ เนื้อไปหก ไปหกขวดแล้วเหลือไว้ให้แม่หกขวด ของอาบน้ำมันออกมาต่างหากเลยอยู่หน้ารถไปเบิ่งหน้ารถดูเปิดเข้าไปก็ว่ามันงูจักโตอยู่หั่น
<laughs>
แล้วมันใหญ่เอาหยังไปยัด
จักเกิบจักยังจะหันงัดจะหันอยู่
จักเอาหยังไปยัดใส่เปิดรถเปิดประตูออกให้ผูโพ เลือดไหล แต่กินได้ซ้ำนี่ล่ะ ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเป็นแหดๆคอแล้วก็เจ็บคอแหม
กินน้ำกินน้ำอุ่น
น้ำแข็ง แม่เอาน้ำแข็งในตู้
เอามาแม่ลูก
แกงใส่
เดี๋ยวแม่จะซีมดู ธรรมดาบ่ค่อยกินน้ำหวานหวานจังซี่เด้บ่ค่อยกินหวานแล้วก็บ่ค่อยกินเย็น
ใส่ช่องฟรีซไว้เหรอ
นี่แหละคันแม่กินเย็นเราน้ำมูกย่อยภูมิแพ้เนาะ
อือฮึ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังบ่ค่อยกินนี่มันหวานเกินเขาเฮ็ดเขาใส่น้ำตาลหวานแห้ง แต่ว่ายามหน้าช่วงเมษานี่โอ้ กิน
อดบ่ได้
อดบ่ได้กินต้องกินคือเก่า
ตรงนี้ก็ฮ้อนตัวแห้งเลย
ไป
สงกรานต์ที่ไปอยู่กลับแต่ละค่ำเนาะ
ไปไส
เอาแต่ละค่ำเถอะ
ละข้ามไปหาไผ
ไปบ้านนั่นเองดิ
บ้านหยัง
ไอ้ มัน ผ่านบ้าน กับผ่านบ้านบางนาใหญ่เนี่ย
เดินไปหาแม่อยู่จ้ะ
บอก แล้วก็ไอ้นางอ่ะ
เห็นแต่ผัว
อ่ะเมื่อนั้นต้นไปเบิ่งองเองอ่ะ
เห็นแต่ผัวเห็นแต่เห็นแต่ผัว
อืม นางวีแล้วกับ
น้ำ น้ำตู้เย็น
นางใหญ่บอก
อืม
เดี๋ยวจะมาตำตูด
มันไปหวัดดีแม่อยู่แม่อยู่ในรถตู้
ไปกับเมียบ่
บ่เมียบ่เห็น
อ๋อ
มันไปก่อนแล้วมันไม่ได้อาบน้ำอาบหยังมันออกมันไปซ่องเบิ่งก่อนแล้วบัดนี้มันว่าจะผมสิกลับไปแล้วไปอาบน้ำที่มาใหม่
อืม
มันเลยไปหวัดดีแม่อยู่รถตู้ แม่เลยมันเลยว่า สวัสดีครับจื่อผมได้บ่ครับ เอาคุณไปยังสิจื่อสู้บ่ได้ก็เลยว่าฝากใส่ไหมากูก็จื่อได้ตัวบักหน้าใหญ่แม่เลยว่าจั่งซี้มันเลยหัว
อืม
<laughs> เออจำผมได้อยู่
มาอะไรจำได้ป่ะเตี้ย
จำได้อยู่
จำจำไม่ได้
ย่านแม่จำผมบ่ได้พะนะเพิ่นว่า จำได้อยู่ก็เลยว่าฝากใส่ไหมากูก็จื่อได้ตัวซั่นดอกบักหน้าใหญ่ <laughs> เดี๋ยวผมสิเมียอาบน้ำก่อนผมสิมาใหม่ดอกซั่นเด้
เดี๋ยวมันเลิกขายของมา
มันขายของอยู่
อืม
ขายของนำงานนำหยังซั่นล่ะ
อืม
อืม
ผ่านบ้านมันยุกว่าที่ไปบ้านนั่นเอง ผ่านบ้านของนายใหญ่อยู่
บ่
อืม บ้านมันอย่างวะ ใน ผ่านทางผ่าน
น้ำก็แซ่บอยู่ รสชาติพอดี
เป็นไก่บ่แม่นหมู
นะ
ไก่
เออ อย่าว่า หมูสับมันอะไร
ไก่สับ
ถ้าไก่สับอะไร ที่หลังเลิกกับเมนูไก่ก็คือไก่สับ
ว่าอยากกินขนมจีน
นะ อยากบอก กินกับส้มหมูก่อน
ของไม่อื่นใกล้ๆนี่มีบุรีอยู่นะ
อืมให้ไปเดี๋ยวพาไปตลาด
บ่อึดอืม
แม่พาไปตลาดซื้อมาทำกินเลย เรียกเพื่อนสาวเธอมาด้วย
แม่โทรหานางอยู่ โทรศัพท์อยู่กับน้องเนมอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งสติ๊กเกอร์ให้นางอยู่เมื่อเช้านางก็ตอบมาอยู่
เดี๋ยวต้องปิดคลิปก่อนยังไม่ได้ปิดคลิปเพิ่งได้ห้านาทีหกนาที
ยังอันนั้นคือเก่าบ่ อยู่กับ
นั่งอยากมานั่งอยากมาหน่วยให้แม่นี่ล่ะ
ไนเฟ ยังคบกับนายเฟคือเก่าบ่
ผู้บ่าวเพิ่นก็สวัสดีสวัสดีอยู่หั่นล่ะ
อลุยอลุย
ตัดผมตัดผมมันอ้างทรงผมมัน
เหรอ
อืม อ้างทรงผมมันเฒ่า อยากมา อยากมานี่อยากมากินอยากมาหยังนำแม่แม่เฒ่าเพิ่นว่า
อืม
แม่เฒ่าพูดดี เว้าดี
มือ มือโซน้ำมากินขนมจีน
อืม
มากินขนมจีน
แม่เฒ่าเว้าดีแล้วก็
เฮ็ดแซ่บเด้
อืม
แม่ก็เฮ็ดแซ่บเด้ขนมจีนเข้มข้น
อืม ใช่
เข้มข้น
อร่อยแต่อยู่ในวงเขาก็ยัง โอเค
เสียงบ่งบอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
เสี่ยงนะเอาเสี่ยงนะ <laughs> ไอเยมงเอาเสี่ยงนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะปิดคลิปตรงนี้แหละเดี๋ยวจะปิด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแม่
เอาแกะเลย ปิดคลิปปิดคลิปเดี๋ยว
ปิดคลิปแล้ว
ไม่ไม่ เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อืม
กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อแสบๆเบิ่งเนี่ย
ไปเบิ่งช่องบรรยากาศแต่มันสีกินเจ้าของไม่ทัน
นี่ค่ะ เดี๋ยวสีลงเดี๋ยวนี้แหละ อ่าอันนี้ก็คือเมนู อะไรนะ
ยายเบิ่งทุเรียนเด้อ
อะไรนะเย
ไหนครับเกาเหลาไก่ครับแม่
เกาเหลาไก่แล้วก็
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
ไข่เจียว
ใส่ไก่แล้วก็ใส่อะไรอ่ะ ใส่จาน
จ้า
<laughs> แล้วก็ส้มตำไม่ใช่ปากแดงนะคะ ส้มตำน้องสีไม่ใช่ปากแดงอะไรนะ แม่อะไรแม่สีบ่ส้มตำปลาร้าแม่สีบ่
ไม่เป็นไร
<laughs> แล้วก็ทุมีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนตบตูดแล้วก็มี น้ำหวานมีอะไรบ้างอะ น้ำน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสครับ
เอ่อน้องเยจัดให้ค่ะ แล้วมีมีไอ้นี่ด้วย ไข่เจียว คุณแม่สุภาพกินบ่เบิดพอเครื่องจานดอกมันกินแต่น้ำพี่น้องเอ้ยบ่หิวข้าวกินซ้ำนี่ล่ะพอได้อยู่รอดปลอดภัยกินอย่างอื่นจักหน่อยก็หาอย่างอื่นมากินคือเก่ามื้อวานนี่ก็ไปกินไปหมอคิดก็ไปฮอดฮ้อนๆจังซี่ก็ไปกินสั่งสุกี้กินถ้วยหนึ่ง
โอ้ยเข้ากันขนาด
บัดนี้ก็ฮ้อนๆบัดนี้พ่อพ่อเลิกเลิกจากประมาณเที่ยงคืน ก็อยากกินสดร้อนๆก็ไปสั่งข้าวต้มข้าว ต้มข้าวใส่ไก่หั่นล่ะก็สดก็ไคอยู่เดะล่ะ พอได้อยู่รอดปลอดภัยพี่น้อง ก็เลย เอ่อ แล้วไปเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ ก็หัวแต่มากินนี่เอา พี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์
มันเนาะ
กดติดตามกด
มันละลาย
Subscribe ใบมะกรูด
ถ้วย
ไปถ้วย
พร้อมทั้งหมากกะโลงนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องครัวลำเพลิน เบิ่งแล้วอย่าอยู่ซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อแลงไปอีกเด้อค่ะเด้อ อ่า ว่าอยู่ลาดพร้าวพะนะ ไปม่วนไปซื่นมื้อคืนนี่คนยอดหมื่นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาก็อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เข้าไปถ่ายรูปสนั่นหวั่นไหวหลังฮ้าน โอ้ย แม่สุภาพก็แจงเห็ดเผาะ กินก็บ่หวาดบ่ไหว จนสิเป็นลม แขกเยอะ จักว่าช่อง อ่า อมรินทร์ ช่องอะไรมั่งอะ หลายๆช่องค่ะพี่น้อง ยูทูบเบอร์หลายแรง ตั้งแต่อยู่ในสาวน้อยนี่กับยูทูบเบอร์ข้อยว่ามันสิตำกันตาย ข้อยจนว่าวิน เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
พะนะ